หลับตา ทำใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับนก มองด้วยดวงตาของพญานก อยากไปที่ไหนจะไปได้ดังใจ
ทำสิลูก วินนี่ ทำใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับนก
อย่าลืมตา อย่าลืมตา
ฟังลุงสม ปิดตาตัวเองไว้ แต่มองให้เห็นด้วยดวงตาของพญานก ไปที่ไหนไปได้ดังใจ จะทำอะไรทำได้ดังใจ
ไอ้นกบ้ามันมาอีกแล้วอะ คุณพงษ์อะคุณพงษ์ช่วยจันด้วยคุณพงษ์ช่วยด้วยค่ะ คุณพงษ์เป็นอะไรอะคะทำไมยืนตัวสั่นเลยอะ คุณพงษ์ คุณพงษ์
หนี
คุณพงษ์คุณพงษ์คุณพงษ์คะ
นางพญาแห่งเวหาย่อมไม่กลัวนางนาคา เรามีพลานุภาพยิ่งใหญ่กว่า จ้องที่ดวงตา ที่ดวงตา ปรารถนาสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น
ให้เจ็บ ให้มันเจ็บ ให้นางผู้หญิงมารยาคนนี้มันเจ็บซะบ้าง
เร็วๆสิคะคุณยายเร็วๆคุณยายเร็วๆสิ
กลับมา
กลับบ้าน ประหนึ่งว่าบ้านคือห้วงมหานาทีสีทันดรที่ปรากฏในภาพ ใช่ กลับบ้านลูก